ดูก่อน
แก๊งเต่าปะแก๊งเต่าอะแก๊งเกียร์ลอล่า
ลอล่าเอาดู
เต่ากับใครนะ
เต่ากับแก๊งแก๊งเกียร์ลอล่า
เขาเขาทะเลาะกันเรื่องอะไรรู้ปะ
เห็นว่าเรื่องให้คุยนะครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
ยกนิ้วกลางใส่กัน
แก๊งแก๊งไหนแก๊งแก๊งแก๊งเกลลอล่า
พี่พี่มงพี่มงอยู่ไหนพี่มงอยู่ไหน
เอาไว้เฮีย
ขอใกล้กว่านี้ขอใกล้กว่านี้ขอใกล้กว่านี้
ใกล้กว่านี้หน่อย
ฉีกซ้ายไปสันฉีกซ้ายฉีกซ้ายฉีกซ้ายเออ
อย่าไปชนเขาได้หาอย่าชนเขา อุ้ยไอสัตว์
ตอนที่เพื่อน
โอ้โหไอ้เหี้ยแล้วชนซัดแรงเลย
ไม่เห็นไม่เห็น
มาเดี๋ยวนี้จัดกิจกรรมร้องเพลงบ้านเรากันฉลองบ้านเรากัน
พี่เราไปคุยกับคาเมลอนก่อนดิ
คาเมลอนเรื่องถ่านเหรอหรือไง
พี่อ่านข้อความผมยัง
ยังยังยังนี่เห็นละ เชี่ย สัตว์โคตรเยอะเลยบิน
ถ้าขายหมดก็สี่ล้านห้า
ล้อมนึง ติดต่อเลย ฮัลโหลเจม
อาจารย์ว่าไงครับ
เออพอดีผมจะเอาถ่านนะครับพอดีผมผมต้องใช้ถ่านนะใช่ใช่ใช่
เอาถ่านใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ไม่กันได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
พี่หลงมาดีครับ
โอเคโอเคแต่คนที่ถ่านยังไม่เข้ามา
วันนี้พี่งัดบ้านครั้งแรก
เอาวันนี้มาแน่
ผมจะรีบถ่ายวัตถุผมแล้วก็เพื่อที่จะพร้อมให้
ได้ได้ได้แล้วเออเรื่องสกรูไอเจมว่าไงบ้างไอเจมเจมเจมว่าไงบ้างพอดีเรื่องสกรู
ก็คือผมอ่ะ
แต่ก็อีกสัตว์เอาวันใหม่ดิ
รถด้วยอยากได้เป็นเงินอ่ะ
เฮ้ยทำไมเสียงหายวันนี้เจ็บคอเหรอ
ไม่ไม่ไม่ใช่ใช่ตะโกนบ่อยไปเลย
ไม่เพราะใจหนึ่งก็อยากให้รีบมีไงเพราะว่าเดี๋ยวอีสปอร์ตมันจะมาแล้วไงอย่างน้อยไม่มันจะได้ฝึกไว้บ้างถ้าไม่ได้ฝึกเลยกลัวว่าเดี๋ยวจะสู้เขาไม่ได้ดิ
ก็นั่นแหละครับคือไม่รู้ว่าศึกนี้แม่งจะยืดยาวเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ถ้ามันยืดยาวก็อีสปอร์ตเผลอก็นั่นแหละครับ
ก็ต้องก็ไม่ทันเหรอก็ไม่ไหวเหรอ
ไม่ทันไม่ไม่ทันอยู่แล้วครับยังไงมันก็ไม่ทัน
อ๋อเพราะไม่มีเวลาฟาร์มใช่ไหม
ใช่ครับเพราะผมบอก
แล้วตอนนี้รูปรูปการเป็นไงบ้างอะที่เจอเจอกับไอ้วายวายเป็นไงบ้าง
อ้าวผมบอกเลยนะ คือสองวันแรกที่เฉิน มาไอ้นี่แก๊งผมแล้วผมล่าเขาเลย
อ่าแล้วเป็นไง
ผมวันแรกผมก็ไม่เจอวันที่สองผมก็ไม่เจอเว้ย
อืม
พอวันที่สามอะกว่าผมจะมาเจอเที่ยงคืนครึ่ง
โอ้โห
นะครับเที่ยงเที่ยงคืนครึ่งวันที่ว่า อาเฉินประชุม เรื่องตำรวจผมยังไปสอนอไปไปบ้านดูไว้เลย
เออใช่ถูก
นะครับ คือผมไม่รู้หรอกเขาจะหาเมื่อวานเขาจะหาผมยังไงแต่ผมบอกอยากบอกว่ากูหามึงมาสองวันกว่าแล้ว กูหามึงแบบว่าไอ้เหี้ย
ใช่อ่ะ
ตั้งแต่โอ้โหหามาสองวันกว่าแล้ว นะครับพอนั่นแม่งมาให้ผมตีสองสองเปิดจากวันนั้นอะเที่ยงคืนขึ้นอะ
เออ
ไปนอนอยู่แล้ว
เออเออ
แม่งหาตั้งแต่แต่หัวค่ำอะ คือไม่ได้หยุดกันเลยเว้ยหาอยู่งั้นอะ
<laughs>
เหมือนผมเปิดผมเปิดผม ผมเปิดตาหาแม่งหาอยู่งั้นนะหาไม่เจอแต่พอผมได้ไปนอนปั๊บพอผมหลุดกันปั๊บแม่งมาแล้วแล้วตีได้ต่อไปครับหาอีกแล้ว แล้วบอกเมื่อวานจะมาร้องอะไรว่าพวกผมแม่มาหาพวกผมผมก็ปาร์ตี้บ้างปะล่ะไอ้เหี้ยทีมยังยังบอกปาร์ตี้เลย
เออ
อ่าทีนี้ก็เนี่ยหากูมั่งนะตอนเนี้ยเดี๋ยวรู้เลยวันเนี้ยกูเข้ามาแล้ว
เออเออ
นั่นแหละครับ
เออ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 งั้นเออที่ที่เจมไว้คุยไว้คือสกรูแลกกับรถถูกไหม
ก็เดี๋ยวมันต้องเออผม คือตอนเนี้ยถ้านั่นอ่ะผมอยากได้
อ่า อืมอืม
เอ
ยังไงบ้าง
อ่าถ้าถ้าแลกกับรถก็ A B เดี๋ยวรถถ้าแลกกับรถเนี่ยมันควรจะเป็น A B C ตีแล้วหรือเปล่า
เออเป็น A B C ตีแล้วเหรอถ้าเป็น A B C ยังไม่ตีผมพอโอเคได้อยู่แต่ถ้าเป็น A B C ตีแล้วผมเกรงว่ามันจะไม่ไหวไง
ว่า A B C ตีแล้วนี่มันประมาณเท่าไหร่
A B C ตีแล้วโหมันตกแล้วสองล้านเลยนะสองล้านสองล้านสองล้านกว่าสองล้านนิดๆเลยนะเพราะว่าจริงๆว่ามันใช้ของตีด้วย แล้วก็ต้องพกพาความเสี่ยงในการตีไปตีให้อีก
อ๋อครับ
อืมอืมอืมก็เลยว่าถ้าเกิดเป็นไปแบบยังไม่ตีอะผมได้นะผมไม่ติดถ้าเกิดเออแล้วผมเห็นว่าเจมส์จะได้รีบเอาไปเคลียร์กับ วาย เอ็ม วาย เพราะว่า
แล้วถ้าสมมติว่าตีแล้วนี่คือสองละรถคันหนึ่งเลยเลยแลกกันไปเลยครับ
อ่าอ่าอ่า ได้ได้ได้งั้นก็เป็นเป็นรถคันหนึ่งก็ได้ไม่มีปัญหาเพราะถือว่าผมช่วยเจมส์แล้วกันเพราะว่าเจมส์ได้เอาไปเคลียร์กับ
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
วาย เอ็ม วาย
ได้ได้เดี๋ยวผมรอน้องสิบทิปมาอีกทีหนึ่ง confirm แต่เมื่อวานอ่ะมันให้ผมยิกเลยมันโทรหาเจ็ดแต่เมื่อวานผมไม่มีเวลาโทรจริงเมื่อวานผมก็เข้ามา
อืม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 
ผมเข้ามาล่าอยู่ครับแต่คือผมปิดไงปิดตา
อ่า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 
อ่าขนาดนั้นแหละครับ
ได้งั้นก็เป็นเจมส์พร้อมจะ trade เมื่อไหร่ก็เดี๋ยวมาคุยกันแล้วกัน
ได้ครับเฮีย
โอเคได้ครับขอบคุณครับ
เฮียสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสิริ
เป็นไงบ้างทรงนี้
ไอ อ๋อโอ้โหแปลกใหม่ดีนะไม่ชินตาเลย
อืมทรงใช่เพราะว่าทรงของสิริหาย
อ๋อทรงของสิริหาย
ใช่ก็เลยได้เป็นแบบมัดเปียมา
อืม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 
อย่างเอ้ยยืมรถก่อนแล้วกัน
ก็ได้อยู่ ไม่แย่
รถกูหาย
ไม่แย่
เออไม่แย่ แล้วบิลาบิลาไปไหนนี่
น่าออกไปข้างนอกเมื่อกี้หรือไม่
พี่เฉินปาร์ตี้กี่โมงอ่ะ
ก็เดี๋ยวตอนนี้รอคนเข้าประเทศมาอยู่ครับมันยังเข้ากันไม่เต็มอ่ะเพราะว่าพี่ว่าเดี๋ยวเขากำลังเข้ากันอยู่มั้งเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวประกาศเลย
เออ ให้ผมไปหานักร้องไหม
ไปหามาเลย
โอเค
สรุปกูคุยแล้วเดี๋ยวเขาน่าจะแลกกับรถแหละ น่าจะแลกรถแล้วก็เป็นแบบสกรูแลกแบบสกรูไม่ตีนะ เราไม่ตีให้เขาให้เขาเอาไปตีเองแลกกับรถ
ฉันสวัสดีครับ
ใช่ปะเนี่ย
สวัสดีครับซัน คัดไปแล้วไม่ใช่เหรอพี่ คัดไปแล้วแบบครับว่าไงครับ
เอ้ยมีกล่องซ่อมแดงเหลือปะ
มีอยู่เพื่อนแบ่งได้กูมีอยู่สิบสิบวัน
ขอขอดิขอดิ
เออเออ
เช้าจกปูนไม่มีกล่องไอสัตว์
แต่แบ่งได้ไม่เยอะนะเพราะกูจะหมดเหมือนกัน
เออเอามาเอามาห้ากล่องพอสองแปดหก
ไอ้เหี้ยลักษณะบวกสามผมแม่งไม่กล้าตีเลยว่ะคนดูพูดกันตรงๆเลยผมไม่กล้าตีว่ะ ผมไม่กล้าตีมากเลยผมรู้สึกว่ามันเปลืองของแน่ๆเลยเปลืองของแบบเปลืองเหี้ยๆเลยอะ เดี๋ยวค่อยตีดีกว่ามั้งเนี่ย
มาสวัสดีครับดีครับมง
พี่งงอะไรอะ
พี่เฉินสวัสดีครับ
คืออะไรหรอพี่งงอะไรอะเขาเอาแบบตีแล้วที่เขาเอาอะสองล้านแบบตีแล้วก็ลดมันราคาสองล้าน ก็ผมไม่เอาไง ถ้าจะเอาแบบตีแล้วแลกกับรถอะผมไม่แลก
ได้ยินนะเปล่า
แต่ถ้าจะไม่ตีแล้วแลกอะผมจะแลกเข้าใจไหม
เดี๋ยวก่อน
เข้าใจปะผมไม่ได้งง ผมรู้มูลค่ามัน แต่ผมไม่แลก
ผมซื้อไปสามอันแล้วนะหน้ากาก
ผมรู้ผมรู้มูลค่าอยู่แล้วแต่คนดูอะงงอะไรใช่ ถ้าแลกแล้วถ้าแลกแล้วถ้าแลกแล้วเสมอตัวผมไม่แลก แต่ถ้าแลกแล้วคุ้มอะแลก เข้าใจปะ เข้าใจปะมันไม่มีผลที่เราจะต้องรีบแลกวันของมันไม่มีเน่าอยู่แล้วอะผมไม่แลกถ้าแลกแล้วเสมอตัวผมไม่แลก
บางฝากของไว้ให้ถือของไว้ให้
ใช่ครับ
เดี๋ยวเออไอ้เหี้ยเออมาชิบหายเลยนะ
เข้าใจไหมเข้าใจยัง
เดี๋ยวบางถือของไว้ให้
ผมเป็นคนต่อรองแบบนี้ครับ ถ้าเวลาแลกแล้วเสมอตัวมันมันมันไม่คุ้มอะ
พี่เฉินสวัสดีครับ
ถ้าได้แค่เสมอตัวไม่เอาแต่ถ้าได้ถ้าแลกแล้วกำไรอะเอา <coughs> เออว่าไง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับน่าอะไร
ข้าวผัดสองจานนี้
เดี๋ยวเราคุยค่อยเอาให้มันเพื่อน
ตอนเนี้ยมี pork chop ห้ากับตังอีกสองพันสี่ดูที่จะหายไหม พูดดักไว้ก่อน
โยนหินถามทาง
พูดดักไว้ก่อนนี่ นี่แล้วมาแล้วด้วย
นี่มึงเวลาถ้ามึงแบบ
อ่ะพี่งัดเลยครับ
กลัวหนีไม่ชัวร์
ใช่ใช่พี่งัดเลยทั้งนั้นนะ
ที่ชัวร์
ผมหนีไม่ชัวร์ไงผมจะจะรีว่าไงพี่เฉิน
เออพี่คุยไปแล้วก็คือเป็นแลกถ้าจะแลกอ่ะก็คือแลกแบบไม่ตี ถ้าจะตีพี่ไม่แลก ก็ <coughs> คือแบบว่าให้เป็นเป็นสกรูเดิมๆไปเลยไปตีเอง แลกรถ
ถ้าเกิดถ้าตีให้ไม่เอา
ใช่ถ้าตีให้ไม่เอาตีให้ไม่เอา
ผมอยากให้บ้างผมได้รถไงที่ให้แรกอ่ะ
อืม
แต่ถ้าเกิดเขาให้แต่ถ้าเกิดเขาให้ตีให้ไม่เอา
ใช่ใช่ใช่
ไม่คุ้มเรา
เออมันไม่คุ้มใช่
เอ้ยแล้วเขาเปลี่ยนสีให้ป่าวะ
เปลี่ยนอ่ะ
ไอ้สัตว์เปลี่ยนเองเถอะ
เออได้มาก็เออเปลี่ยนเองเถอะ
พี่บางเอาไปโรงพยาบาลไหมพี่
พี่กด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ได้กิจกรรมแล้ว
แรกไหมครับ
อ๋อโอเค
สรุปเขาเอาไหม
เออเอาครับเห็นว่าเห็นว่าจะเอาแต่ว่าเดี๋ยวรอสิบทิศมา
โอเค
เพราะว่ามันเขามีปืนเขาจะรีบจบกับพวก วาย เอ็ม วาย อยู่ไงเพราะเขาบอกว่าเขามี อีสปอร์ตเขาบอกว่าไม่รู้จะจบเมื่อไหร่เนี่ย
อืม
เพราะว่าปัญหาคือเขาตอนเขาล่าพวก วาย เอ็ม วาย ไม่อยู่
ตั้งสองเดือนไม่ใช่เหรอ
เออก็ประมาณเดือนสองเดือนแล้วทันยังไงก็ทันทันแต่เวลาคือเขามีปืนเพื่อเอามาจบกับ วาย เอ็ม วาย มากกว่า
มีเรื่องอัปเดต
เออ
แซ่ลีแซ่ลีกับเอ่อแก๊งเล็กแก๊งแล้วสวอนรวมกันตีแก๊งใหม่ที่ยังไม่ขึ้นสภาชื่อแก๊งฮูลิแกนเพราะว่าจะใช้สูตรสีแดง
แซ่ลีกับสวอนรวมกัน
อืมตีชื่อแก๊งที่ชื่อฮูลิแกนอะแต่ว่าแก๊งฮูลิแกนอะยังไม่ขึ้นสภานะแต่เขาบอกว่าเขาจะใช้จุดเขาจะใช้สูตรสีแดงอันนี้ผมฟังเรียวไทม์เล่ามา
มันจะสู้ยังไงวะเหี้ยแซ่ลีอาวุธบานเลยยังต้องรวมอีกเหรอวะถามจริง
ไม่รู้ก็เออผมก็เลยถามผมก็เลยถามผมถามพี่โกะไปว่ามันรวมได้เหรอเขาก็บอกไม่รู้
มันรวมได้เพราะว่าไอ้นี่เขาไม่มีสภาปะ
เออ
ไอ้คนฝั่งตรงข้ามแม่งเลยไม่มีสภาไง
พี่เฉินเด็กฟาร์มพี่เขาเอาทองมาขายผมอะเก้าสิบเขาบอกว่าเขาไม่มีเงินใช้
เอาเหรอแล้วซื้อขึ้นมาเท่าไหร่อ่ะ
ซื้อมาเก้าสิบครับพี่
ไอ้สัตว์มันก็ซื้อมาทำแพงเลย
ตีตีกันเละเลยนะ
ไม่ใช่เก้าสิบแท่งพี่
อ๋อแล้วราคาเท่าไหร่
เรทแปดสิบครับพี่
แพงไปคราวหลังเวลาพี่ซื้อเจ็ดสิบพอ
ก็ผมถามเขาบอกว่าแปดสิบอะพี่พี่เฉินรับแปดสิบอะ
ไปเรื่อย
ปังเหรอ
เออปัง
ปังทำอะไรอ่ะ
แม่มีอะไรถามจะไปขอเงินอ่ะ
เงินหมดอีกแล้วเหรอ
ปังสวัสดีครับ
เงินหมดบ่อยนะปังเรา
ปังไหนนี่
เงินมันหมดเงินมันหมดไปอยู่ในบัญชีอ่ะ
ปังเด็กผีเหรอ
เอาเงินอยู่ในบัญชี
น้องชายของไอ้เฮีย
สวัสดีครับพี่จ๋า
สวัสดีครับ
อาหารไม่ได้เจอกันนานหน้าเถาขึ้นเยอะเลยอะ
อ้าวไอ้ปังไอ้เด็กเวรไปพูดจาเงี้ยเออ
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับครับ
เดี๋ยวไปถือ
ครับผม
มาทำอะไรครับเนี่ย
แต่จะคำพูดกูว่ามึงมาทำอะไร ไม่ใช่เออ
ไงถามแปลกๆตาเป็นต้าหรือเปล่าเนี่ย
อ้าวไอ้เด็กเวร
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีรอบครับ
อย่าไปถือสาเด็กอย่าไปถือสาเด็ก
เลย
อ่ะอย่าไปถือสาเด็กเลยนะบางทีอ่ะ
เด็กผีแท้
ไอ้เด็กลิงตาหักบ้าหรือเปล่า
เด็กลิงเหรอ
ครับ
อ่าโอเคโอเคโอเค
น่ารักเนอะ
ครับ
น่ากระทืบชิบหายเด็กคนนี้
เห็นว่า เห็นว่าอาฮิรุชอบเลยมั้งอาฮิรุลุยแบบไอ้ไอ้บุญเรืองอ่ะ
เหรอ
เออชอบชอบปัง
มันเด็กกับเด็กเจอกันยังไง
อะไรอ่ะ
มันเด็กกับเด็กไงมันก็อย่างนี้แหละ
บอกว่าปังหน้าแกล้ง
มันมีความทะเลนไง
แกล้งเด็กนี่หว่าไอ้เต่า
ไม่ใช่อาฮิรุอาฮิรุ
โคตรน่าเอามีดกรีดแพมเพิร์สแม่งเลยนะ
อะไรอ่ะใส่กางเกงในแล้วนะ
เอาเหรอคิดว่าใส่แพมเพิร์สอยู่ขอโทษขอโทษ
ครับ
เจ๊ตา
ไม่คิดจะเปลี่ยนรถเลยเหรอปัง
เอ้ยไปเตรียมรถไปชิงธงไหมเอาจบไวเลยปะล่ะไปไปชิงธงก็จบไวเลย
เดี๋ยวรถนี้เปิดเลย
เอารถมาเลยรถรถไอ้นี่มาเลย
ไปกินข้าวก่อน
ชิงธงจบไวไปเลยไปเร็ว
ครับ
แต่จะคลายคลายหลอดเครียดปะวะมันน่าต้องคลายหลอดเครียดก่อน
ปังเก็บรถปัง
อะไรอะเรื่องมากจัง
ชิงธงเอาจบไวเลยนะไอเด็กเวน
ชอบอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกูละเชื่อ
โอ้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 กูติดกูติดที่ล้อโอ้โห
เดี๋ยวนี้เสียเลือด
คาเครื่องเลยกู
น่า
เปิด เอฟ เก้าทิ้งไว้
เอฟ เก้า
ไปเลยเอาจบไปเลย
ไม่เอา
ไปเลยรีบไปเลย
มันไม่เอาพี่
กดแบบเสี้ยววิเท่านั้น
มันไม่เอาพี่เลยไอ้ตัน
ไปเร็วเอาจบไปเลย
มึงเราข้ามไปเนี่ย
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเลยเรียบร้อยไป
ชนก่อนชนให้เขาก่อนว่า
รีบชนนี่
ได้แล้ว
ใครไม่ไม่เคยชนเลยเลยนะไอ้เหี้ย
พี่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอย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 หลังคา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 
ใครวะ
มีคนมีคนงัดมีคนงัด
ผมก็งงอยู่พี่เฮ้ยเฮ้ยอะไร
งานหรือเปล่า
อยู่ก่อน
งานหรือเปล่า
ไม่ได้งานครับพี่มาไม่ทันฮะหลุด
แล้วก็ลุงชาลี
เขาไม่ได้งัดเขาไม่ได้งัด
อือฮึ
เขาไม่มีไอ้ที่งัดเหรอพี่
มีมีแต่ว่าเขาไม่ได้งัดไงไม่มีเขาบอกเขาบอกงัดไม่ทัน
ไม่จะมีงาน
น่าจะโดนพี่หลงไป
นี่หลงงัดไปหมดแล้ว
อันนี้หลงงัดเป็นอะไรใช่ปะหลงงัดเทพอะไรอะ
โอ้โหโคตรโหดบอกให้
เชี่ยเดือดว่ะ
แล้วแบบว่าแกงัดโหดแล้วก็บวกกับไอ้นี่กันด้วยอ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะแบบรถโหดด้วยอ่ะแกพกที่งัดสิบสิบห้าอันมั้งแล้วก็มาวนงัดอ่ะ
เอ้ย
โคตรบ้าคลั่งเลย
โอ้ my god
มันหนีรอดชัวร์ไงร้อยเปอร์เซ็นต์
โคตรเดือดเลยว่ะ
ใช่มันหนีรอดชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ไปเลยใกล้
ไปเลยใกล้ๆถึงแล้ว
ไปเลยไปเลยไปเลยขับไปเลยขับไปเลย
หลงเอ็กโคบาเออเฮียหลงเอ็กโคบาราชางานดำจบแล้วจบไปเลย
ไอ้โจ๊ก
ไปส่ง
มาแล้วมาแล้ว
ได้ไหมคะ
ลดลดเหตุผลและและใช้อารมณ์น่ะจะดีกว่า
ไปบ้านก่อนได้ปะ
ไป
เก็บของก่อน
เข็มขัด
กรุณารัดเข็มขัดตามสัญญาณการรัด
พี่เขาซัดกันตรงนี้เลย
แก๊งอะไรอ่ะ
ดูก่อนดูก่อน
แก๊งเต่าปะแก๊งเต่าอะแก๊งเกียร์ลอล่า
เอาดูดูก่อน
เต่ากับใครนะ
เต่ากับ
พี่เต่า
แก๊งเกียร์ลอล่า
เขาเขาทะเลาะกันเรื่องอะไรรู้ปะ
เห็นว่าเรื่องให้คุยนะครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
โยนนิ้วกลางใส่กัน
แก๊งแก๊งไหนแก๊งแก๊งแก๊งเกลลอล่า
พี่พี่มงพี่มงอยู่ไหนพี่มงอยู่ไหนอ่ะ
เอาไว้เหี้ย
ขอใกล้กว่านี้ขอใกล้กว่านี้ขอใกล้กว่านี้
ใกล้กว่านี้หน่อย
ฉีกซ้ายไปสันฉีกซ้ายฉีกซ้ายฉีกซ้ายเออ
อย่าไปชนเขาได้หาอย่าชนเขา
คนเยอะว่ะเฮีย
อุ้ยเยอะทั้งคู่เลยที่ว่า
ทำไมเรารู้สึก
ถอยหนูถอยหนูถอยถอย
หล่นหนึ่งว่ะเยอะถอย
เขาไม่ปั๊มเว้ยเขาเล่นไม่ปั๊มกัน
ไม่เขาก็ไม่ใช่ของไง
มา
พี่ส้มเยอะเนี่ยส้มเยอะนะเว้ย
เออมึงลุกมามึงลุกมา
พี่ส้มเยอะนะเว้ยพี่
มึงลุกมา
เฮ้ยเขาก็ขอด้วยเขาขอด้วย
เอาดีเอาดีเอาดี
ส่วนดีส่วนดี
ต้องต้องอุ้มแล้วอย่างงี้ผมว่ารับกันอย่างงี้
ทิ้งน้ำต้องทิ้งน้ำอย่างเงี้ย
หมัดเปล่านี่หว่าอันนี้หมัดเปล่าอันนี้หมัดเปล่าสีฟ้ายูทูบเยอะกว่าไง
หมัดหมัดปุยนุ่นหมัด
มาหรือปุยนุ่น
ปุยนุ่น
อ่ะเราสามอยู่นะ
ห มัดเปล่าหมัดเปล่า
พี่ได้สวยพี่ได้สวยปล่อยปล่อยมัดปล่อยมัดปล่อยมัดปล่อย
เออน่าจะ
สวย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 
หลังหลังปั๊มหลังปั๊ม
เฮ้ยหมดเอาให้หมดเอาไอ้นี่ก่อนเอา
เดี๋ยวตัวเดียวเดี๋ยวตัวเดียวเอาเอาเอา
โอ้โหน่าจะของอาวุธ
ไปเลยไป
ไปดีฟ้า
ปั๊ม
บ่าวสอง
ปั๊มสักทีนะ
ขึ้นมาเพี้ยอะไรเจ็ดคนขึ้นมาเพี้ยอะไร
เฮ้ย
คิดว่ามึงเยอะแล้วมึงจะเก่งเหรอ
ไปป้า
คิดว่าเยอะแล้ว
ทำไมมันเยอะมาใช้ไอ้เหี้ย
มีมากแล้วเหรอ เอาตังค์มาดิ
เราไปดีกว่า
ไปดีกว่าเฮียกูโดนแน่มึงปากดีไอ้บิลลี่เขาบอกมึงไป
ไม่ใช่ครับผมไม่เกี่ยวครับผมไม่เกี่ยวนะตรงนี้
ขอโทษครับขอโทษครับ
ไอ้บิลลี่กันบ้านมึงมากูมึงมากู
ไม่ต้องเอาก่อนพี่หลง
โคตรเดือดเลยว่ะ
ที่มันมันว่ะ
อยากอยากบัฟบ้างอ่ะมึงก็มาดีมึงก็มาดี
เฮียมันทุกอนูเลยว่ะ
เมื่อกี้แม่งบัฟคนคน
เราไม่เคยมี feel นี้เลยนะเว้ย
ก็ลุกขึ้นมาดีอย่างเงี้ย
เมื่อคืนผมเห็นสีนี่
เฮียเบอร์ว่ะปิดแล้ว
สีฟ้า ฟ้าดำอุ้ม
ฟ้าอุ้มเหรอแต่ตอนนี้ไม่น่าอุ้มหรอก
หน้าผับอะเมื่อคืน
มันมันพี
ทำไมเราไม่ดีวะไม่
ไม่น่าอุ้มอุ้ม
ไม่มันอย่างนี้บ้างไว้เฮีย
อยากมี feel โดนด่าอย่างนี้บ้างวะ
พีเตอร์มึงสนุกแล้ว
มึงมีเยอะนักเหรอข้าวมันไก่เยอะมันไม่แบ่งมันไม่แบ่ง
ไม่สีส้มเขาสิบเจ็ดเลยเหรอเขาบอกมึงมีสิบเจ็ดมึงขึ้นมาทำเฮียอะไร
ไอ้ซันขึ้นรถ
ยอด
พายซันไปลองงานเหรอ
มาผมไปจกครับ
ไปโทนี่ไอซันอยากอยากฝึกต่อยอ่ะสอนไปดิ
ไปเฮียเฮียเฮียลงผมหยิบรถเลยดิ
แบบว่าอยาก
เราจะเบิกรถไปคุยกับแก๊ง
อยากอยากบัฟคำนี้ว่ามึงตายมึงตาย
เขาไปทิ้งเฉย
ไอเรื่องไปไหมไปจกแคป
มีอะไรคุยแล้วเปล่าเพื่อน
มีกิจกรรมบ้านดูไว้อ่ะพี่จะจัดวันนี้เลย
นี่ไงนี่ไงผมให้สวยชวนลุงชาลีอยู่
เออตามมาให้หน่อยดิ
เขาประกวด
ใช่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 
เฮ้ยโอ้ย
ใช่แล้วเขามา
พี่หลงงั้นเราเราร้องเพลงเราปะฉันรักเย็ดอ่ะ
เฮ้ยบิลลี่ไอ้เหี้ยเหี้ยเปิดทั้งวันยี่แม่งหลอนหูหมดเลยไอ้สัตว์
โอ้ my god
เอ้ยมึงครบสองร้อยชุดยังไงเกียร์
ยังกูตีอยู่จะร้อยแล้วเนี่ย
ตีครบก่อนแล้วค่อยมาเอาสกูแล้วกันอันนี้มี
ไล่หาอยู่
โหแต่ปัญหาคือตอนนี้แม่งเดือดทุกอนูอย่างงี้เฮียเขาจะมากันไหมเนี่ย
ไม่น่ามาผมว่าเลื่อน
หลายแก๊งบวกกันจัดเลยนะ
เออมันมันหลาย
แก๊งเลยนะเว้ยพี่
ซัดกันเยอะ
ใช่เหรอสิบปออ๋อมี
กินว่ะ
เอ็ม ซี ด้วย
โนโตโอเวอร์หนึ่งใช่ไหมคาเมลอนไวบายสอง
สี่แล้ว
สามเต่ากับเต่ากับไอ้นี่เต่ากับเอ่อมันแปดแล้วก็มี
แปด
สวอน
ไอ้แก๊งแก๊งนอกรีดอ่ะแก๊งนอกรีดกับสวอนอีก
นอกรีดคือแก๊งไหนวะ
ฮูลิแกนนะเขาจะใช้สูตรแดงไงเขาจะตีกัน
ไม่ฮูลิแกนเขาตีกับแซ่ลี
ก็กูเห็นมันรวมกับสวอนอยู่นะ
ไม่รู้ว่ะ ไม่รู้ว่ะ
เห็นเดียวทามบอกว่าเขารวมกันแต่ว่าไม่รู้ว่ายังไง
อ๋อเขารวมไปตีแซ่ลีหรอหรือว่าไง
และดูไว้อะ
ด้วยเหงา
เหงารอยเหี้ยเลย
ไม่เหงาไม่เหงาไม่เหงา นี่เอาไงกูถามก่อนว่างั้นเลื่อนไหมถ้างั้นอ่ะมันตีกันขนาดนี้เฮียกู
ไอ้ของไอ้ของที่มึงไปเก็บไปเก็บหลายๆแก๊งก่อนอันนี้เก็บครบหมดยัง
เหลือคาเมรอนอย่างเดียวเหลือเขาหมดแล้วเพื่อน
ตีคัน
คาเมรอนกี่วันละ
เออครับแล้วเขาครบหลายวันแล้วแต่เขาว่าเขาไม่กล้ามาให้เพราะพอดีเขาโดนวายวายตีอยู่
อ๋อมีเหตุผล
เออแล้วก็ผมไปงัดบ้านนะพี่หลงมาเจอดีซีงัดก็เลยแวะจอดดูแต่เขาไม่ได้
นี่วันนี้กูไปงัดหลังแรกมา
ไปไงเพื่อน
บิลลี่
โมไปพี่โมไปพี่โมไปพี่โมไปเลยโอ้คนงานพี่
ซีสาม
เย็ด
แบบแต่ตู้ครั้งแรกสกรูออก
มีเฉียดเฉียดมาไหมมีเฉียดเฉียดถ้าขายมีเฉียดเฉียด
เออแบบมีแบบ
เฮ้ยงั้นถ้างั้น
แบบมีแบบตกสิ่งท้องผมไหม
อย่าเพิ่งไม่ถ้างั้นเด้อเอาไงดีอะกูตัดสินใจอยู่เอาไงดีวะ
ไม่จะเอาเป็นรถละครับ
แต่จริงมันตีกันเยอะไปมันก็
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไอไอตรงนั้นน่ะรู้แต่หมายถึงว่าไอเรื่องจัดกิจกรรมบ้านดิยังไงดีแม่งตีกันเดือดขนาดนี้
มันตีกันโอ้โห
ก็ได้
ใช่เรื่องไปเลยพี่คนมันน้อยครับถ้างั้น
อย่าไปขัดเขาเลยให้เขาตีกันไป
เขาไม่มีอารมณ์มาร้องเพลงหรอก
เจอ
ไม่เพราะมันไม่
ตอนแรกในงานมันหลับ
ตอนแรกกูกะเข้าใจว่ามันมีแค่เออ วาย เอ็ม วาย ตี เอ็น อี อาร์ ตีอะไรเงี้ยแต่พอแล้วมันที่มันตีเยอะขนาดนี้กูว่าไม่น่า
เห็นไหมล่ะเห็นเมื่อกี้ล่ะไม่แบ่งเหรอข้าวมันไก่ไม่แบ่งกูเหรอเรียบร้อยล้ม
ตีก็แยกข้าวกันไก่เหรอ
ไม่เขา
ไม่เขาเขามีเรื่องอะไรกัน
ชื่อปานินอ่ะแฟนเก่าไอ้ตีป่ะ
อ่ะแฟนเก่าเฮียอะไรคนไม่ใช่แฟนคนไปปั่นจักรยานด้วย
นั่นแหละเขาคุยกับอะไรสักอย่างแล้วมีการยกนิ้วกลางให้แล้วก็ทะเลาะกันตรงตรงนั้นครับ
อ๋อ
วันนี้ผมไปเสือกมาตอนแรกเหมือนแก๊งอโรล่าเขาขอปรึกษาสภาว่าเขาจะจบจะขอจบแต่โรดี้เหมือนจะไม่จบมั้ง
อืมไม่หรอกด้วยความที่ว่าแก๊งออร่าเขา
ไม่หรอก
ขึ้นคน
มันมัน
ไม่ได้
มันมีไอ้นี่มาสักพักแล้วไงมันตีกันมาสักพักมันก็มีการบัฟกันไงมันก็ไม่จบง่ายแล้ว
ใช่ใช่ใช่เขาหมดแต่ขึ้นคนไงสิบเจ็ดแต่เขาไม่ได้ขึ้นอาวุธ
นี่ครับ
อือ
เลื่อนเหรอ
เลื่อนแล้วกันมันตีกันเยอะเกินว่ะ
ไม่ครับไปก่อนไหม
ไปไปเตรียมรถไปก่อนกัน
พี่นี่เลขอะไร
เดี๋ยวผมก็ไปหลงเรียกนะเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องงัดบ้าน
เออได้ไปดำนั้นเลยที่เหลือมา
เพื่อนพี่โทนี่ครับ
ต้องรถที่เราที่อยู่นะมึงเอามายัง
เลขอะไร
เอาไปแล้วนี่ตัวไหน
And how careless we
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay.